ฟังไว้นะ ท่านได้ตรัสไว้ว่า บุญนี้ทำแล้วย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ โดยไม่ต้องสงสัย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ มงคลยี่สิบห้า พญานกแขกเต้า มีความกตัญญู ผู้ใดเลี้ยงบำรุงบิดามารดาด้วยข้าวและน้ำ ผู้นั้นตายไปภพหน้าย่อมเข้าถึงสุคติโลกของสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย ท่านผู้ฟังคะ เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ มีสิ่งที่ต้องศึกษาควบคู่กันไป อยู่สองประการ คือการศึกษาวิชาความรู้ในทางโลก และการศึกษาวิชาในทางธรรม การศึกษาความรู้ทางโลก มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เรารู้จักวิธีการแสวงหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างมีสุขในระดับหนึ่ง ส่วนการศึกษาความรู้ในทางธรรม มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ อันจะส่งผลให้เราได้เข้าถึงแหล่งความรู้ที่สมบูรณ์ เป็นความรู้เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ได้เข้าถึงความสุขอันแท้จริงที่มีอยู่ภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระชาดกว่า ผู้ใดบำรุงเลี้ยงบิดามารดา ด้วยข้าวและด้วยน้ำ ผู้นั้นตายไปสู่ภพหน้า ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ โดยไม่ต้องสงสัย ในสมัยพุทธกาล มีผู้เฒ่าสองสามีภรรยา มีลูกชายซึ่งบวชเป็นพระ อยู่ในวัดพระเชตุวัน ผู้เฒ่าทั้งสองได้รับกรรม ลำบากในการแสวงหาอาหาร ร่างกายก็ผายผอม ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงาน หาเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้ พระลูกชายจึงมีความกตัญญู จึงนำอาหารที่ได้จากการบิณฑบาต มาเลี้ยงท่านทั้งสองทุกวัน พระบรมศาสดาทรงทราบถึงเรื่องนี้ จึงตรัสเรียกพระภิกษุสงฆ์นั้นมา แล้วทรงถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบิณฑบาตมาเลี้ยงบิดามารดาของเธอจริงหรือ ภิกษุรูปนั้นทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสสรรเสริญว่า ดีแล้วภิกษุ แม้แต่บิณฑบาตในกาลก่อน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่แล้ว ด้วยอาหารมาด้วย งอยปาก ทรงระลึกชาติหนหลังแล้ว นำมาเล่าเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตมีนกแขกเต้าฝูงใหญ่ อาศัยอยู่ในป่างิ้ว บนยอดเขาแห่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิด เป็นลูกของพญานกแขกเต้า เมื่อเติบโตขึ้นมารูปร่างงดงาม สมบูรณ์ด้วยพละกำลัง และสติปัญญา เมื่อบิดาของพระโพธิสัตว์แก่ชราลง จึงแต่งตั้งให้พระโพธิสัตว์ เป็นจ่าฝูง ปกครองนกเหล่านั้น ด้วยความกตัญญู พญานกแขกเต้า จึงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงบิดามารดา ไม่ยอมให้บิดามารดาได้รับความลำบากในการหาอาหารให้พักอยู่ในรัง และตนก็ปกครองฝูงนกแขกเต้า โดยนำฝูงนกแขกเต้าไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อให้หากินข้าวสาลีในป่า พอกินอิ่มแล้วก็คาบเอาอาหารมาฝากบิดามารดาทุกวัน วันหนึ่ง ฝูงนกได้พากันไปกินข้าวสาลีในไร่ข้าวสาลีของชาวมัคคต คนดูแลไร่จึงออกมาไล่นก แม้วิ่งกลับไปกลับมา พยายามที่จะไล่นกออกไป แต่ก็ไม่สามารถจะไล่ได้ เพราะนกมีจำนวนมากมายเหลือเกิน พวกนกได้พากันจิกกิน ข้าวสาลีจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็บินกลับไป ส่วนพญานกก็จะรวบรวมข้าวสาลี แล้วคาบมาเผื่อให้บิดามารดา เป็นประจำทุกวัน ต่อมาฝูงนกแขกเต้า ก็พากันไปที่ไร่ข้าวสาลีนั้นอีก คนดูแลไร่ข้าวสาลี ก็วิ่งออกมาไล่พวกนกอีก แต่ไม่สำเร็จ จึงคิดว่าถ้าพวกนกพากันมากินข้าวสาลีทุกวัน ข้าวสาลีต้องหมดไร่แน่ๆ จึงไปบอกแก่พราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของ เมื่อไปถึง พราหมณ์ก็ถามว่า เป็นอย่างไร ข้าวสาลีสมบูรณ์ดีหรือ เขาตอบว่า นายท่าน ข้าวสาลีก็สมบูรณ์ดี แต่มีฝูงนกแขกเต้า ได้พากันมากินข้าวในไร่ของท่าน พอข้าพเจ้าเข้าไปไล่มันก็บินหนีไป แล้วก็กลับมากินอีก แต่มีพญานกแขกเต้าตัวหนึ่ง สวยกว่าทุกตัว พอกินเสร็จแล้วก็คาบข้าวสาลีกลับไปด้วย พราหมณ์ฟังแล้วก็นึกชอบใจ พญานกแขกเต้าขึ้นมา จึงบอกว่า เจ้าจงใช้บ่วงดักจับพญานกแขกเต้า ให้เราในวันรุ่งขึ้น คนเฝ้าไร่จึงใช้บ่วงดักพญานกแขกเต้า ในที่ที่คิดว่าพญานกแขกเต้าจะลงมากินข้าวสาลี เพราะได้สังเกตเห็นพญานกแขกเต้า มักจะบินลงมาที่เดิมทุกวัน วันต่อมาพญานกแขกเต้าก็ล่อนลงมาที่เดิมอีก จึงติดบ่วงที่วางดักไว้เมื่อรู้ตัวว่าตนเองติดบ่วงแล้วก็คิดว่า ถ้าเราส่งเสียงร้องเอะอะในเวลานี้ พวกญาติของเราก็จะตกใจบินหนีไป โดยไม่ได้กินข้าวสาลี เราต้องอดกั้นใจไว้ จนกว่าพวกญาติจะกินอิ่ม เมื่อรู้ตัวว่านกอิ่มแล้ว จึงได้ส่งเสียงร้องออกมา นกเหล่านั้นรู้ว่ามีอันตรายเกิดขึ้น ก็ตกใจพากันบินหนีไปหมด คนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงร้องของนกเหล่านั้น ก็ลงจากกระท่อมไปวางบ่วง เห็นพญานกแขกเต้า ก็จับมัดขาทั้งสองข้างไว้ แล้วก็นำไปให้พราหมณ์ เพื่อให้พราหมณ์เห็นพญานกแล้ว ก็อุ้มมานั่งบนตัก ด้วยความรัก แล้วกล่าวว่า นกแขกเต้าเอ๋ยท้องเจ้าคงจะใหญ่กว่าท้องของนกตัวอื่นเป็นแน่ ถึงกินข้าวของเราและยังคาบออกไปอีก เจ้ามีฉางสำหรับเก็บข้าวไว้หรือ หรือว่าเรามีเวรต่อกันมาก่อน พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีเวรกับท่าน ฉางของข้าพเจ้าก็ไม่มีแต่ข้าพเจ้านำข้าวสาลีนี้ ไปเปลืองหนี้เก่า ให้เขากู้หนี้ใหม่ และฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ป่างิ้วนั้น พราหมณ์เกิดความสงสัย จึงถามว่า การให้กู้หนี้ของเจ้าเป็นอย่างไร การเปลื้องหนี้ของเจ้าเป็นอย่างไร และเจ้าฝังขุมทรัพย์ไว้อย่างไร ข้าแต่พราหมณ์ ลูกน้อยของข้าพเจ้าก็ยังเล็กอยู่ จนปีกยังไม่ขึ้นเมื่อข้าพเจ้าเลี้ยงดูบุตรเหล่านี้ ถ้าเขารู้บุญคุณ เขาก็จะเลี้ยงดูข้าพเจ้าบ้าง ในยามที่แก่ชรา เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงเป็นผู้ให้บุตรเหล่านี้ กู้หนี้ ส่วนมารดาและบิดาของข้าพเจ้า แก่แล้ว ข้าพเจ้าคาบเอาข้าวสาลี ไปด้วย จะงอยปาก เพื่อเลี้ยงดูท่านทั้งสอง จึงเชื่อได้ว่า เบื้องนี้และที่นี่ในป่านั้น มีพวกนกที่มีขนปีกหลุด หมดแล้ว เป็นนกทุกพลภาพ ข้าพเจ้าต้องการบุญ จึงได้ให้ข้าวสาลีแก่นกเหล่านั้น เพราะบิณฑบาตทั้งหลาย กล่าวว่า การทำบุญเป็นขุมทรัพย์ การฝังขุมทรัพย์ไว้ของข้าพเจ้า ก็เป็นเช่นนี้ พราหมณ์ฟังพญานกแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสกว่า เจ้าเป็นนกที่มีคุณธรรม มนุษย์บางพวกยังไม่รู้จักบุญคุณเลย ตั้งแต่นี้ต่อไป เจ้าพร้อมกับหมู่ญาติ จงกินข้าวสาลีในไร่ของข้าพเจ้า ตามต้องการเถิด เราปรารถนาจะขอเห็นเจ้าอีก การที่ได้เห็นเจ้า ถือว่าเป็นสิริมงคล และเจ้าก็เป็นที่พอใจของเรา พราหมณ์อ้อนวอนพระมหาสัตว์อย่างนี้ แล้วมองดูด้วยจิตอันอ่อนโยน ประหนึ่งมองดูลูกรัก ด้วยแก้เชือกที่มัดข้อเท้าออก ทาเท้าทั้งคู่ด้วยน้ำมันที่หุงแล้ว หนึ่งร้อยครั้ง ให้พญานกเกาะบนตักที่งดงามวิจิตร แล้วให้บริโภคข้าวตอก คลุกกับน้ำผึ้งในจานทอง ให้ดื่มน้ำเจือ น้ำตาลถั่วที่มีรสเลิศ หลังจากนั้นพญานกแขกเต้าก็กล่าวว่า ข้าแต่พราหมณ์ ข้าพเจ้าได้กินและดื่มในที่อยู่ของท่าน ข้าพเจ้าจะมาพำนักในที่ของท่านทุกวัน ขอท่านจงให้ทานอย่างสม่ำเสมอ ในสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรม และจงเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้แก่เฒ่า ด้วยความกตัญญูเถิด แล้วก็บินกลับไป พร้อมกับคาบอาหารไปฝากบิดามารดา เมื่อพระบรมศาสดาทรงเล่าเรื่องในอดีตจบลง ภิกษุผู้เลี้ยงดูบิดามารดา มีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุโสดาบันปฏิผล ที่นั้นเอง เราจะเห็นว่าความกตัญญูเป็นคุณธรรมของบัณฑิต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ แม้นกแขกเต้า เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน ยังมีความกตัญญู รู้คุณต่อบิดามารดา ถึงเพียงนี้ เราได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญ และมีคุณธรรม เราควรจะใช้กายมนุษย์นี้ สร้างความดี ให้คุ้มค่ามากที่สุด ให้สมกับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และพบคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา ดังนั้นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที คือผู้รู้อุปกรณ์ของผู้ที่มีต่อตน แล้วหาโอกาสตอบแทนบุญคุณของท่าน จึงได้ชื่อว่าดำเนินตามแบบแผนของบัณฑิตในกาลก่อน บุญกุศลจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เพราะเป็นการทดแทนพระคุณด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีดวงตา มีปัญญาตองเห็นคุณงามความดีของผู้มีอุปการะคุณ ธรรมในตัวของคุณ จึงเพิ่มพูนขึ้นมาในจิตใจ และจะเป็นทางมาแห่งคุณธรรมอื่นๆอีกมาก เป็นเหตุให้สามารถบรรลุธรรมได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ความดีหรือบุญกุศลที่เราทำทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อจุดประสงค์อื่น แต่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผล นิพพาน เพื่อให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรม และแหล่งกำเนิดของบุญ หรือความดีทั้งหลายจะปรากฏอยู่ศูนย์กลาง ฐานที่เจ็ด ดังนั้นเราจะต้องฝึกฝนใจของเราให้มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ